ปีละล้านนะครับพี่น้องครับโอ้ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปทำความรู้จักกับ
บ่าวพงษ์เกษตร ได้ออกมา ทำคลิปนะครับ
เจ้าของฟาร์มเนาะเสี่ยทัศน์นะ
ที่ JT Farm
ครับสวัสดีครับเสี่ยทัศน์ครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับเสี่ยทัศน์ครับ
เดี๋ยวเราจะตามติดการ
เสียทัศน์ส่งขาดครับผม
ไลฟ์สดของ
เสี่ยทัศน์ทรงขาดนะครับเมื่อนี้บ่ขาดนะครับ
ยูทูบเบอร์นะคะ
<laughs> มื้อนี้ว่าขาดหาตัวขาดบ่เห็นมาตั้งสัก
ครับเมื่อนี้มาไลฟ์สดเนาะผ่านช่อง
ครับผม
YouTube นะครับให้พี่น้องได้ศึกษา
อ๋อช่อง YouTube เนาะ
ครับผม
ครับผม
ให้พี่น้องได้ศึกษาเรื่องของการเลี้ยงนกกระจอกเทศเนาะ
ครับผม
ครับผมอ๋อเขาเล่าเข้าเป็นไปเป็นมาเนี่ยครับว่าเป็นอย่างไรมาจากไหนถึงมาเลี้ยงนกกระจอกเทศครับ
ก็มันไปเป็นมาว่าติโอ้แต่ก่อนก็เฮ็ด PC ครับผมเฮ็ดงานอยู่แมคโครครับ
ครับ
แต่ก่อนน่ะเมียก็พุ่นแหละเฮ็ดงานอยู่ชลบุรี
อืม
อมตะนคร
ครับ
ครับผมแล้วทีนี้ก็หลังจากนั้นมาก็
อ่า
มาเบิ่งสายเศรษฐกิจเนาะเมื่อปี 60หรือว่า61น่ะว่ามีสัตว์ตัวใดที่ว่ามันเป็นแบบพอทำเงินทำเป็นรายได้นะ
อืม
พอดีเฮามักของแปลกนะจำพวกนกกระจอกเทศจำพวกกวาง
ครับ
จำพวก อีหอกอีเห็นน่ะนะพวกสัตว์แปลกๆนะแต่ว่าก็เลยมาเลือกนกกระจอกเทศ
อืม ครับ อืม
ใช่ เพราะว่านกกระจอกเทศมันก็เป็นแบบ
ครับ
เคยยินเขาว่าฟาร์มใหญ่เขาว่าแบบเป็นพวกงัวมีปีกเนาะ เออก็คือน้ำหนักโตเขาก็
อืม
ซ้ำๆงัว
ครับผม
อืมแล้วการ ขยายพันธุ์มันจะดีกว่างัวงัวมันออกลูกปีละโต
อืม
ก็นกกระจอกเทศเขาออกลูกเป็นไข่
ออกลูกเป็นไข่
ใช่เขาเอาง่ายเขาไข่เออเฮาขยายพันธุ์ทางไข่เขาน่ะ
ขยายพันธุ์ไข่เนาะ <laughs> ก็คือ สัตว์ปีกทั่วไปเนาะ
ใช่ ใช่เป็นสัตว์ปีกทั่วไปแต่ว่ามันบ่แม่นตัวน้อยก็ยังไก่ง่ายบาทเด้อเนี่ย
ครับผม
ใช่
เราเลี้ยงมาจากปีแล้วครับนี่
โอ้ อันนี้ย่างเขาปีที่ ห้าหรือว่าปีที่หกประมาณนี้แหละบ่าวพงษ์
ถือว่าประสบความสำเร็จบ่หลังจากที่เลี้ยงมาครับ
ก็ ปีว่องนั่นน่ะปี66 67นี่แหละคือว่าแบบมาแรงเลย
อืม
เรื่องนกกระจอกเทศก็คือการขายก็โอ้โหก็ถือว่าทะลุเป้า
ครับผมถือว่าดีมากๆเนาะ
ถือว่าทะลุเท่าใช่ก็ดีมากๆเลยแหละครับผม
ครับผม เอาตอนนี้เขาจะถามเรื่อง
พอดีครับ อืม
การกินอาหารของเพื่อนน่ะที่กินอหย่างครับ
การกินอาหารว่าติปกตินกกระจอกเทศก็ง่ายๆเลยครับก็ยังสัตว์ปีก
อืม
หัวอาหารสัตว์ปีกได้ทุกอย่างเป็ด
ครับผม
ไก่
อืม
ขุนก็ได้ขุนหมายความว่าเป็นไก่เนื้อก็ได้
อืม
ไก่ไข่ก็ได้
ครับ
ได้เบิดครับผมแบบอัดเม็ดแบบผงก็ได้เบิดครับ
เอาง่ายๆคือกินคือไก่เลย่
ใช สัตว์ปีก
อ่า
แบบเดียวกันหมดเลย
ครับผม
บัดนี้บวกมากก็เป็นแค่ผักบุ้ง
อืม
ใช่อันจังอีสานบ้านเฮาก็สิห้ำหลายเนาะ
ครับ
ใส่เป็นห้ำส่วนผสมได้อีกครับนกกระจอกเทศกินได้เลยสบายบ่มีปัญหา
อืม
ทั้งได้กินห้ำทั้งได้กินพวกอาหารไก่นี่ทั้งอ้วนดี
ครับผม
อืม
และเรื่องของการโรคภัยเขาเดี๋ยวครับ
โรคภัยบ่ทันได้พ้อเด้บ่าวพงเว้าอีหลีเอาความจริงใช่ใช่
ว่าตั้งแต่เลี้ยงมาใน 4 ปี อืม
บ่มีโรคเลย
ครับ
ฝนตกนี่แดดเปรี้ยงๆนี่อยู่ได้สบาย
อ่า
เออแล้วนกบ่เป็นไข้เป็นหวัดจ้อย แต่ว่านกต้องปีหนึ่งขึ้นเด้อ
ต้องปีนึงขึ้นเนาะ
ต้องปีหนึ่งขึ้นหรือว่าพ้น5 เดือน
ครับผม
พ้น5 เดือนนกเขาจะแข็งแรง
อ๋อ
ใช่
ครับผมแล้วเรื่องของการที่เขาเฮ็ดคอกเฮ็ดกรงนี่เขาต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อีหยังที่ว่า
เฮ็ดคอกเฮ็ดกรงนกกระจอกเทศเขาเป็นนกที่โตสูงเนาะคันได้เว้าง่ายๆคอกควรจะอยู่ประมาณอย่างหน่อยขอให้ได้เมตร70
ให้เขาอยู่ครับ อืม ความสูง1.70 เมตร
ใช่ ความสูงเมตร70
ครับผม
จะเป็นตะแกรงไว้เมตรตะแกรงเลี้ยงสัตว์ทั่วไป
อ่า ครับ
ลวกคาบอยเหล็กเส้นขนาด2หุนหรือว่า2คูณ2นี่คือเฮามาเฮ็ดเป็นกรงเขาได้เลยครับผม
อยู่ได้
แต่ว่าก็ให้ความสูงอยู่ระดับ100อันนี้ผมจะใส่อยู่2เมตร
อ่า
ไว้เมตรตัวนี้2เมตรครับ
ครับ
เสาตัวนี้ก็เสา2เมตรเฮาก็มาดึงไว้ถ้าเฮาเฮ็ดแบบคอกบ้านๆ
อ๋อเอาแบบ
<laughs> เลี้ยงใช่เลี้ยงเพื่อผลิตลูกขายเลี้ยงเพื่อผลิตลูกขายครับเพื่อขยายพันธุ์
ง่ายๆบ่ ครับผม ความกว้างของคอก จำเป็นบ่ครับว่าต้องกว้างยาวเท่าไหร่ครับ
คอกจำเป็นครับผม
อืม
สำหรับเกษตรกรผู้ที่อยากเลี้ยงเด้อ
ครับ
อันดับแรกคันนกน้อยเฮาบ่ซีเรียสครับ5 คูณ
อืม
5ได้ครับผม5 คูณ
อืม
5หมายความว่ากว้าง5เมตรยาว5เมตรก็ได้แต่ว่าสำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แนะนำให้อยู่ที่ประมาณ10เมตร
ครับผม อ่า
10เมตรหมายความว่าหน้ากว้าง10เมตร
คูณ10นี่บ่ครับ
ใช่ความยาวประมาณ15เมตรคัน10คูณ
อืม อืม
10 เนี่ยมันจะเป็นตารางหมากฮอนเนาะมันจะบ่ค่อยโอเคปานใดให้มันได้ทางยาวครับผม
อืม ครับ อืม ให้เขามี
ใช่นกใช่นกกระจอกเทศน่ะลำแข้งขาเขาต้องมีการออกกำลังกายนะจักหน่อยยามเช้ายามแลงสิครับ
การวิ่งการออก อื ม ครับ
ใช่เขาต้องแล่นเขาจะลำแพนอาการจั่งซี้คืออาการนกเป็นสัดครับผม
อืม ครับผมอืม
ใช่ หากบางคนบอกว่าบ่ฮู้จักได้ว่านกกระจอกเทศไข่ช่วงไหนเอาง่ายๆเขาจะมาบอกว่านกกระจอกเทศเขาจะมีช่วงระยะผสมพันธุ์คือเดือนตุลาของปลายปีทุกปี
ครับผม
เขาเอิ้นว่าฝนตกแล้วลมหนาวเข้านั่นแหละนกกระจอกเทศเขาจะเริ่มเป็นสัด การเป็นสัดของนกกระจอกเทศปากจะแดง ปากแดงหน้าแข้งแดงอันนี้นี่สีมัน drop ลงแล้วครับเพราะว่ามันกำลังสิเข้าไอ้
ครับ
หน้าฝนอีกแล้ว
อืม
ก็คือเรามันอากาศบ้านเฮาตอนนี้มันร้อนหลาย
ครับผม
ใช่
เอาหลังจากที่เขาเลี้ยงนี่ตั้งแต่น้อยๆอายุเขาจักเดือนเขาถึงจะขยายพันธุ์มีไข่เขา
อืม ขยายพันธุ์ไม่ไข่ได้เอาง่ายๆจากเขาเลี้ยงจากน้อยเลยอยู่ประมาณ2 ปีครึ่งถึง3 ปีครับ
2 ปีเขาถึงจะให้
ใช่ 2 ปีครึ่งถึง3 ปี
ไข่เราใช่ไหม
ใช่เขาถึงจะให้ไข่เฮา
อืม
เพราะว่าห้าลางคน3 ปี
ครับ
ห้าลางคน2 ปีครึ่งห้าลางคน2 ปี
อืม
อันนี้มันขึ้นอยู่กับหัวอาหารขึ้นอยู่กับการดูแลเอาใจใส่ของแต่ละเจ้าแต่ละฟาร์ม
อ่า ก็คือ2 ปีเขาสามารถขยายพันธุ์
ใช่ ใช่คันโดยธรรมชาติใช่โดยธรรมชาติต้อง3
มีผลผลิตให้เรา
ปี
ทำยากคือ3 ปีเนาะ
ใช่แต่ว่าเขามาเลี้ยงแบบปศุสัตว์คือมาเลี้ยงแบบ
อ่า
เป็นฟาร์มรั้วรอบขอบชิดคือเราสามารถดูแลเขาได้ตลอดนี่มันก็เลื่อนระยะเวลาอาจจะเป็น2 ปีห้าทั้งเจ้า2 ปีไข่แล้วเด้ป่าวงใช่
ครับผม เอาจำเป็นบ่ครับว่า ตัวผู้ตัวเมียนี่ การที่เขาจะให้เขาขยายพันธุ์น่ะ
อ๋อ
ตัวผู้ต้องจักโตตัวเมียต้องจักโตครับ
ถามว่านกกระจอกเทศถ้าธรรมชาติก็คือเป็นฮาเร็มฮาเร็มก็คือว่าต้องมีผู้สาวหลายๆมีเมียหลายๆวะ
อื ม
ตัวผู้3ตัวตัวเมีย10ตัว 15ตัวจังสี่คุ้มได้คือกัน
อ่า ได้คือกัน โอ
แต่ว่า
้
หลังจากที่มาเฮ็ดแบบเป็นระบบฟาร์ม
ครับ
เฮาต้องการไข่เขาต้องการน้ำเชื้อที่ว่าแข็งแรงไข่เฮาจะได้บ่ฟิวนี่
อืม
เฮาก็ต้องเป็น1ต่อ1หรือว่า2ต่อ1บ่เกินนั้นครับผม
อืม กำลังดี
กำลังดีต
ครับผัม
วนี้คุ้มได้2ต่อ1ครับเพราะว่าก็คือว่าแบบครับแบบ
อืม
ตลอดน่ะต
ครับผม
ัวนี้มันโอเค
อืม
ครับ
แล้วอายุของเขานี่จะอยู่ สักปีครับอายุของนก
นกกระจอกเทศตามที่ไปศึกษาในเน็ตใน Google แล้วก็ในฟาร์มใหญ่ๆหลายๆฟาร์มอยู่ที่ประมาณ60ถึง70ปี
โอ้พอๆกับคนเลยเนาะ
ครับ ใช่
อืมแสดงว่า
ระยะให้ผลระยะเริ่มหวังผลแท้ๆเลยคือ3ปี
อืม
แล้วก็ยาวจนถึง39ถึง40ปี
อืม
ใช่หลังจากนั้นก็คือปลดเกษียณแต่ว่าอาจจะเป็นนกแก่ไปแล้วเขาเอิ้นนกแก่
นกแก่เนาะ
ใช่
ครับผม
อาจจะมีไข่แต่ว่าไข่อาจจะน้อย
อืม
ปกติไข่ปีหนึ่งอาจจะประมาณ40ถึง60ถึง70จังซี่อาจจะเหลือปีละ10
อืมเอาแล้วแม่นึงอ่ะ เขาให้ไข่เขานี่ได้จักหน่วยครับ
แม่หนึ่งตามที่ผมจดมาเด้อบ่าวพงก็อยู่ประมาณ40ถึง60ได้
แม่นึงนะครับ
ใช่แม่หนึ่ง้
โอ
40ถึง60ฟองต่อแม่เลย
อืม
แต่ว่าเป็นรายได้เป็นต่อปีเด้
ต่อปีเขาจะให้ไข่เขาประมาณนี้
ใช่ต่อปี ใช่
ครับผมโอ้นี่เขาทา
เป็นต่อปีบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าต่อไอ้นี่เด้อ
อืม
ต่อปีครับผมต่อปี
ต่อปีคือต่อรอบเนาะ
ใช่ ใช่ต่อรอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบหนึ่ง
อ๋อก็คือเขาจะมีการ พัก
ใช่
ตัวของเขาเนาะ
เอาง่าย นกกระจอกเทศจะออกไข่อยู่3พวง
ครับ
ใช่3พวง
อืม
พวงหนึ่งก็เริ่มจากเดือนตุลา
อืม
ครับพวงสองอาจจะกุมภาพวงสามอาจจะเรื่องต้นฝนหรือว่าเมษานี่แหละ
อืม
ใช่ประมาณนั้นพวงหนึ่งจะมีอยู่ประมาณ20บ่เกิน 30พวงหนึ่ง
อืม ครับผม
ครับกันพวงหนึ่ง20ไข่ก็คือ60หน่วยแต่พวงหนึ่ง25ไข่ก็คือ75
อืม ครับผมโอ้
ใช่กัน 30ก็คือ90แต่ว่า 30ต้องเป็นข้อดำครับ
ครับผม เลี้ยงง่ายป่ะครับนี่พันธุ์นี่
อันนี้ข้อแดง ตัวนี้ข้อแดงนี่ข้อพันชบานกดีให้แน่จักหน่อยครับ
ครับ อืม
อันนี้ข้อแดง ถามว่าไข่ดกบ่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเมียแต่ว่าตัวผู้ทำงานได้ตลอดเวลา
อ๋อครับ
ใช่ ขึ้นอยู่กับตัวเมียแต่ว่าตัวเมียจะมีข้อแดงตัวหนึ่งครับนี่ตัวนี้ข้อแดง
อ่า
กับเป็นสีออกขาวๆ
อืม
สีพื้นเขานี่จะบ่คือนะอันนั้นจะเป็นข้อน้ำเงินครับผม
อ่า
ข้อน้ำเงินแต่ว่าห้ามผสมไว้อยู่กับสายพันธุ์ข้อแดง
เขาจะออกมาเป็นสายพันธุ์ไหนถ้าเกิดว่าเขา
เขาเอิ้นนกไฮบริดครับผมหรือว่านกข้อเท่าที่จะได้มา
อ๋อ
ใช่
นกคอเทา
ข้อเท่าครับผมแล้วก็จะมีเลือดข้อแดงแล้วก็มีเลือดไฮบริดเข้ามาผสมกันครับผม
ผสมเนาะ
ใช่บัดนี้พอทำมาผสมกันก็คือหนึ่งเขาจะได้เปรียบคือไข่เขาก็คือเก่าสองความสูงเขาจะได้ตามพอตามแม่เขาคือเก่า
อืม
ครับซุมนี้จะบ่
อืม
drop ครับมีแต่สิใหญ่ไปหนาขึ้นอยู่กับอาหารการเติมอาหารที่แหลกพร้อม
ครับผม
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวเขาพาไปเบิ้งตัวน้อยเนาะ
ครับผม
อ่าเขาได้ไข่มาแล้วเขาก็มาฟักนี่เนาะ
ใช่เลยครับ ใช่ครับผม
เป็นตัวน้อยครับผม
อันนี้จะเป็นตัวน้อยครับผมบ้าวพง
อ่า อันนี้เขาฟักมาแล้วแล้วก็ อันนี้คือตัวน้อย อันนี้เขาพร้อมส่งบ่ครับนี่
อันนี้พร้อมส่งครับผมจะเป็นนกกระจอกเทศ1 เดือนครับผม
1 เดือน
ใช่ นี่1 เดือนครับบ้าวพงนี่
อ่า
เดือนหนึ่ง
ครับผม
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
อืม
มันจะมีเดือนกว่าๆพร้อม
ครับ
ผสมอยู่ในนี่
อืมอันนี้เขา
แต่ว่านี่อันนี้ มันต้องออกมาได้ประมาณ5 มื้อ 6 มื้อนะ
โอ้ได้เป็นโล่อะเนาะ
<laughs> ได้โลน้อยๆประมาณนี้แหละ
อ๋อเอ้าท่านี่
ใช่
เขาขายจังไหนครับนี่
คันตัวน้อยจังซี่อยู่ทางฟาร์มเฮาจำหน่ายตัวละ 8,000 บาทครับผม
ตัวละ8,000 บาท
ใช่
โอ้ตัวซ้ำนี่เนี่ย8,000เลยบ่ครับ
ครับผม
เอารวมส่งหรือว่าส่ง
ราคานกอย่างเดียวครับผม
ราคานกอย่างเดียว
ใช่เป็นราคานกอย่างเดียว
ค่าส่งนี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ค่าส่งบ่เกี่ยวครับลูกค้าต้องออกเอง
อ๋อ
นี่ อันนี้ตัวนี้อยู่ประมาณ2 โล
2 กิโล
ใช่ประมาณ2 โล 2 ขีด2 โล 3 ขีดอันนี้นกเดือนหนึ่งครับผม
อืม นก1 เดือนโอ้ตัวเป็นไงเนาะ
ใช่เอาใส่ปลอกขาไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้เฮาเช็คเพศไว้แล้วครับผม
ลูกค้าเขา ส่วนมากนี่เขาจะเอาทางไหนครับ
ลูกค้าส่วนมากก็คือ ตอนนี้ของเรายังเป็นตลาดออนไลน์อยู่
อืม
คือขายออนไลน์ทั่วประเทศเลย
อ่า
สามารถส่งได้ตามรถขนส่งไกลจำพวก หลายๆบริษัทบ่เอ่ยชื่อเขาดีกว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเนาะ
ครับผมโอ้
ใช่เขาก็มีสูตรวิธีการส่งคันอยู่ใกล้กับลูกค้ามาเอาเองหรือว่าบ่สะดวกเขาก็แล่นส่งให้ลูกค้าครับ
นี่ครับ
เสียค่าน้ำมันให้กันไปเลยก็ได้
อืม ครับผมอู้ถือว่าดีมากๆนะครับเรื่องนกกระจอกเทศ
ใช่ ครับ
เดี๋ยวขอถามเนาะเจะทัด
ครับผม
รายได้เขาได้ในต่อปีเนาะ
ต่อปี
ที่อยู่เท่าใดครับอยู่นี่
ขึ้นอยู่กับไข่นกเด้อบ่าวพงเอาง่ายๆใช่ไข่นกกันเฮาได้หลายปีนึงอ่ะกันปีนึงกันตอนนี้นะปีนี้นี่ก็คือ100กว่าตัวแล้ว
ครับอ่า อืม
เอา100คูณ8,000ครับต่อโปต่อตัว
100 คูณ8,000เนาะเอาไปคูณเอาเนาะ
ใช่ 100คูณ 8,000ใช่ครับผม
สมมติว่าเขามีแม่หนึงก็คือจะตกอยู่ที่ประมาณ50ลูก50หน่วยเนาะ
แม่หนึงก็อยู่ประมาณ50ตัวก็ได้
อืมเขากับ
เนาะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับไข่ที่จะออกหลายบ่หลาย
ครับ
ขึ้นอยู่กับตัวผู้ว่าเขาผสมพันธุ์ดีบ่คันบ่ผสมพันธุ์ดีมีไข่หลายปุ๊บลูกนกออกมาเฮาก็สามารถตีเป็นตัวเงินได้เลยใช่
ไปคูณเอาเนาะ
ใช่ไปคูณเอา
ครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากเอานกกระจอกเทศไปเลี้ยงหรือว่าอยากศึกษา การเลี้ยงนกกระจอกเทศติดต่อทางใดได้นะครับ
ช่องทางผมก็มี Facebook สุวัสดิ์ ลาติเทียนแล้วก็เพจ JT Farm แล้วก็ช่อง YouTube ครับผม YouTube ก็ JT Farm เหมือนกันครับผมพิมพ์เข้าไปเลย
ครับ
JT Farm ก็จะพ้อครับผมผมก็จะให้ความรู้การเลี้ยงนกกระจอกเทศตั้งแต่แรกเกิดจนฮอดนกแง่ครับผมการผสมอาหารอิหยังก็มีหลายๆอย่าง
ครับผม ครับผม
หรือว่าเบอร์โทรก็ 080-7499614 ครับผมโทรมาติดต่อสอบถามได้เลย
ครับผมผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้เนาะ
ติดต่อมาได้ครับผมหรือว่ามาเบิ่งเองอยู่ฟาร์มก็ได้ครับมาสอบถามมาเบิ่งเลยครับผมเฮาจะ
ยูทูบเบอร์มาชนกันเนาะวันนี้
มีวิธีการเฮ็ดอาหารหรือว่าเฮาจะ เบิ่งมาได้ก็สอบถามได้เลยครับคันมาหากันมันจะง่ายกว่าตัวบ่าวพงษ์
ครับผมเนาะ
อยากได้อยากรู้จักข้อมูลหยังคือถามมา
ครับผม
ผมก็รู้จักหยังผมจะตอบให้ตามความจริงไปเลย
ครับผม
เพราะว่าเฮาก็อยากให้มัน เป็นสายเศรษฐกิจตัวใหม่ที่กำลังมาแรงก็คือผลักดันเกษตรกรผู้ที่สนใจเนาะ
ครับผม
อยากให้มีรายได้เสริมที่แรกเฮ็ดเล่นๆได้บ่าวพงษ์
เออ ไปมาเฮ็ดเงินล้านเลยเนาะ
ว้ายไปมา ไม่ได้จับเงินล้านบัดนี้น้ำส้มบ่ได้เฮ็ดได้ตอนนี้
ครับผมเลิกเลย
เลี้ยงแตะนกเลี้ยงแตะนกเลย
<laughs>
เบิ่งแตะนกเลยแต่ละมื้อนี่โอ้ยหาผัก
อืม
ม่วนตัวล่ะไปหาผัก
ครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเสี่ยทัศน์หลายๆครับผมครับสวัสดีครับบ่าวแมนมารอถาแล้ว <laughs> ครับสวัสดีครับ
เห็น ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับครับครับ